ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ อัปเดตลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มีสองกลุ่มที่ได้รับสิทธิบัตรคนจนรอบใหม่ ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัตรคนจนรอบใหม่ รัฐบาลได้ประกาศเปิดลงทะเบียนในช่วงปลายเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยผู้ที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะมีสองกลุ่มใหญ่ที่จะได้รับเงินช่วยเหลือในทุกๆเดือนคือ หนึ่ง กลุ่มผู้มีสิทธิ์เดิม คือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนในปัจจุบันจำนวน สิบสี่จุดห้า ล้านคน ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ กระทรวงการคลังจะนำรายชื่อไปคัดกรองสิทธิอัตโนมัติ สอง กลุ่มผู้ลงทะเบียนใหม่ คือกลุ่มที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิมาก่อน ซึ่งมาจากประชาชนที่อายุครบ สิบแปด ปี ที่ได้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อ สอง ปีที่ผ่านมา ปรากฏว่ายังมีกลุ่มตกหล่นจำนวน แปดแสน คนที่ยังไม่มายืนยันตัวตน เบื้องต้นคาดว่าคุณสมบัติไม่เปลี่ยนแปลงไปจากโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ ลงทะเบียนรายบุคคลและตรวจสอบคุณสมบัติเป็นรายบุคคลและครอบครัว สัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีรายได้คนละไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีหรือภายในครอบครัวมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี ทรัพย์สินทางการเงินได้แก่เงินฝากพันธบัตรตราสารหนี้ต่างๆต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนหรือในระดับครอบครัวไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีเช่นเดียวกัน ไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ หรือที่ดินเกินจากเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนด ไม่มีบัตรเครดิต ไม่มีวงเงินกู้บ้านตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทขึ้นไป ไม่มีวงเงินกู้ซื้อรถตั้งแต่ หนึ่ง ล้านบาทขึ้นไป ไม่เป็นภิกษุสามเณรผู้ต้องขัง บุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ ข้าราชการพนักงานราชการผู้รับบำเหน็จรายเดือน ผู้รับบำนาญข้าราชการการเมือง รวมถึงสส และสว กรณีไม่มีครอบครัวห้องชุดต้องไม่เกิน สามสิบห้า ตารางเมตร และที่ดินที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตร ไม่เกิน หนึ่ง ไร่ และใช้ในการเกษตรไม่เกิน สิบ ไร่ มีบ้านพร้อมที่ดินบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ตึกแถวไม่เกิน ยี่สิบห้า ตารางวา และรวมกันหมดแล้วพื้นที่การเกษตรไม่เกิน สิบ ไร่